สวัสดีครับ วันนี้พบกับกล่องสุ่ม Art Toys สวัสดีปีกระต่ายกันนะครับหรือก็คือกล่องสุ่ม Art Toys เนี่ยในเวอร์ชั่นที่นานมากแล้วนะ หลายปีแล้วนะ ผมเพิ่งมาตามเก็บนะครับ โดยทำไมผมต้องตามเก็บอันนี้ เพราะว่าผมเนี่ยอยากได้ Hacipupu ครับ นะตัวเนี้ยผมก็เลยทำการซื้อแบบที่เขาแกะแล้วนะ เขาเลือกตัวได้ก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับ โดยที่ก่อนที่เขาแกะเนี่ยเขาก็จะเช็คการ์ดนะว่าแบบได้การ์ดอะไรใช่ไหม ผมก็เลยได้การันตีมาว่าแบบยอมเสียหน่อยเพราะว่าเซตนี้มันหายากแล้ว นี่ก็เลยได้ตัวนี้มาครับ เป็นเหมือนสวัสดีของครบรอบปีใหม่ของจีนนะครับ และได้ตัวน้อง Sweet Dream ก็คือน้อง Hacipupu แบบ Sweet Dream ก่อนหน้านี้ผมก็มีรีวิวไปแล้วเนาะในปีมังกร ก็คือถ้าเรียงตามนักษัตริย์ก็คืออะไรครับ ชวดฉลูขาลเถาะใช่ไหมแล้วก็มะโรงก็คือมีปีเถาะแล้วก็มะโรงนะครับ ส่วนปีขาลเนี่ยน้อง Hacipupu ยังไม่มาครับ เดี๋ยวมาดูตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะนี่อยู่ในถุงซองนี้ ซองเขียนว่า Happy Chinese New Year นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะปึ๊บ หนึ่ง สอง น้องจะน่ารักขนาดไหนมาดูกันครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อุ๊ย เอาไม่ออกแน่น นี่ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ น้อง Hacipupu ครับ ที่นอนบนหมอนนะ หมอนสีเหลืองนะ นะครับ น่ารักมากๆ มีกระต่ายนอนด้วยนะครับ นี่ แล้วตัวนี้จะเป็นเหมือนกับสะท้อนแสงนะ เคลือบเงานะครับ อันนี้จะเคลือบด้านนะครับ น้อง Hacipupu น่าจะเป็นคอลแรกๆเลยที่น้องเนี่ยมีการ collabo กับเซตอื่นๆของคนอื่นเนาะ เพราะว่าเซตเนี้ยมันจะเป็นตัวรวมนะครับของหลายๆตัวละครของใน Popmart นั่นเองนะครับ แล้วน้องตัวนี้ก็น่ารักมากๆจริงนะ ใส่ชุดจีนนะครับ นอนผ้าอ้อมน่ารักจริงครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะ ตัวของ Happy Chinese New Year นะครับ และตัวน้อง Hacipupu นั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้านะผมจะรีวิวอะไรนะครับผมติดตามชมกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแบบสั้นๆเนาะแล้วเจอกันครับ